สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Elec-Creations วันนี้เราจะมาทดสอบการใช้โทรศัพท์มือถือ Android นะครับในการ ควบคุม relay เพื่อเปิดปิดหลอดไฟนะฮะ โดยในการควบคุมนี้เราก็จะทำผ่านตัว WiFi module นะฮะ โดย ตัวบอร์ดนี้เราสามารถเลือกแหล่งจ่ายให้กับอุปกรณ์ไฟฟ้าได้นะครับ สำหรับตัวนี้ผมเลือกแหล่งจ่ายให้กับอุปกรณ์ไฟฟ้า เป็น AC 220 โวลต์นะฮะเพื่อเปิดปิดตัวหลอดไฟ คือถ้า ตัวบอร์ดตัวนี้เองมันสามารถไปประยุกต์ใช้ในการที่จะควบคุมอุปกรณ์ที่เป็น DC ได้นะครับ โดยเราก็เปลี่ยนจากแหล่งจ่ายตรงนี้เป็น 12 โวลต์ 24 โวลต์ หรืออะไร 48 โวลต์อะไรประมาณนี้นะครับผม ต่อไปเรามาลองทดสอบเลยนะครับ ก็คือเราก็ต้อง จ่ายไฟให้กับตัว อุปกรณ์ ก่อนนะฮะ ไฟตัวนี้จะเป็นไฟ 12 โวลต์ DC นะฮะ ทีนี้เรา ในเมื่อมันเป็นการติดต่อผ่าน ในรูปแบบของ Wi-Fi นะครับ ดังนั้นเราก็ต้องเปิดการทำงานของ Wi-Fi ที่โทรศัพท์ด้วยนะครับ การเปิดเหมือนเราเชื่อมต่อกับ Wi-Fi ปกตินะฮะ เพื่อเล่นอินเทอร์เน็ตนะครับผม ทีนี้เราก็ จะเห็นตัว SSID ของอุปกรณ์นะฮะ เราก็ทำการเชื่อมต่อเข้าไปเลยนะครับผม ทีนี้พอเชื่อมต่อแล้วก็มาที่แอปพลิเคชันของเรานะครับผม ตัวนี้แอปพลิเคชัน ทาง Elec-Creations ก็ได้ทำมาเพื่อใช้ทดสอบนะครับ ก็จะชื่อว่า Home Automation นะฮะ ก็จะเป็นเหมือนนี้ฮะ เราก็เข้าไปที่แอปพลิเคชันเลยนะครับ จากนั้นเราต้องทำการ connect ก่อนนะครับผม ก็คือไปที่นี่ครับทำการ connect ก็ป้อนหมายเลข IP เข้าไปนะฮะ ตัวนี้เป็นค่า default ที่ตอนเขียนแอปขึ้นมานะครับผม เราจะเปลี่ยนเป็นตัวอื่นก็ได้นะครับ ค่าเลข IP ตัวนี้ ทีนี้เราก็ทำการ connect ครับผม เมื่อทำการ connect แล้วก็ทดสอบเลยครับ กดปุ่มครับ ตัวนี้จะมีอยู่ 5 ปุ่มนะฮะ เพราะว่าบอร์ดเรามี relay อยู่ 5 ตัวนะฮะ ก็เลยทำมาแค่ 5 ปุ่ม ครับ ก็ทำการกดเลยนะครับ ลำดับเราอยากเปิดปิดหลอดไหน ก็ลองทดสอบครับ ตัวนี้เราจะต่อหลอด ไฟ 220 โวลต์ไว้ที่แค่ relay 1นะฮะ เพื่อทดสอบให้ดูเบื้องต้นนะฮะ ใครสามารถที่จะใครอยากเอาไปต่อเยอะๆกว่านี้ หรือเพิ่มขยายพอร์ตอะไรก็ว่ากันไปนะครับ เห็นว่าทีนี้เราเปิด 220 โวลต์นะครับ ลองปิดดูนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผม สำหรับ ใครที่สนใจก็คิดเรื่อง เกี่ยวกับเทคโนโลยีพวกนี้นะครับ ก็คิดว่าน่าจะมองเห็นลู่ทางในการไปประยุกต์ใช้สำหรับงานของตัวเองได้นะครับผม สำหรับตัวนี้ถ้าเรา เลิกใช้แล้ว เราก็ทำการ disconnect ด้วยนะครับผม disconnect โอเค disconnect เรียบร้อยนะครับผม เห็นว่า disconnect แล้วจะไม่สามารถกดได้นะครับผม สำหรับการทดสอบการทำงานของตัว WiFi module เพื่อควบคุมอุปกรณ์ด้วยโทรศัพท์มือถือ ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าถ้ามีอุปกรณ์ตัวใหม่หรือ จะทดสอบ กับอย่างอื่นเดี๋ยวทางเราจะมานำเสนอในคราวต่อไปนะครับผม ขอบคุณทุกคนมากนะครับผมที่ให้การติดตาม สวัสดีครับ